Pre-order สามร้อย บาทนะครับ แต่ราคาปกติ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดสเปค แล้วก็ราคาอยู่ใต้ description และ pin comment ไปอ่านซ้ำกันอีกทีได้เลยนะครับ สามร้อย บาท Pre-order สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ราคาปกตินะครับ นี่คือ Olfa นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่จำหน่ายและก็ผลิตออกมาในญี่ปุ่นนะครับ ตัว Olfa เองผมเคยรีวิวในช่องไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีตัวนึงที่คล้ายๆกันคือ Olfa X Design Series เป็น เอ แอล นะครับ ก็คือเป็น Auto Lock นะครับ ตัวนี้เป็นใบมีดไซส์ M นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นไซส์ M ก็ไม่ถูกเนาะ มันอาจจะบอกว่าเป็น L นะครับ แต่มันจะมี H อีกคือ Heavy Duty คือใหญ่กว่านี้ ตัวใบมีดจะมีความกว้าง สิบแปด มม นะครับ เล็กสุดจะเป็น เก้า มม สิบสองจุดห้า มม สิบแปด มม และ ยี่สิบห้า มม ตัวนี้ใช้ใบ สิบแปด มม นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็น Olfa Japan คำอธิบายเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ท้ายจะเป็นลักษณะเหมือนหางปลาแบบนี้นะครับ Fish Tail ซึ่งออกแบบมาสำหรับงัดตะปูหรือว่าพวกสกรูนะครับ แบบนี้ใช้จับยึดแล้วงัดออกนะครับ ก็เป็นงาน household เนาะ เป็นงานใช้งานในบ้าน โดยชื่อรุ่นตัวนี้ก็คือเป็น Olfa X Design Hyper Series นะครับ ส่งมาจากร้าน Multi Edge นะครับ ลืมบอกชื่อร้านไปก็ขอบคุณ Multi Edge มากเลย รหัสชื่อรุ่นคือ ยี่สิบสี่ Bravo นะครับ ยี่สิบสี่ บี เอ แอล ก็คือ Auto Lock นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดเป็นภาพตัดขวางว่าทำอะไรได้บ้าง เรามาดูข้างในกันนะครับ อันนี้ Made in Japan แน่นอน ในไทยเนี่ยจะมีรุ่นคล้ายๆแบบนี้ขายนะ แต่ว่าส่วนที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวหางปลาตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนกัน ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีเอามาเทียบให้ดู เพราะว่าหาไม่เจอ ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง card หรือว่าลิงก์นะครับ เด้งมาตรงนี้ กดคลิกเข้าไปก็จะพาไปดูรีวิวที่คล้ายๆตัวนี้ได้เลยนะครับ เจ้าคัตเตอร์หรือว่ามีดเล่มนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นมีดขนาดกลางๆนะครับ บางคนบอกเป็นขนาดใหญ่ ก็ใหญ่นั่นแหละนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมที่ผลิตใบมีดคัตเตอร์นะครับ โดยใบคัตเตอร์เนี่ยเขาจะมีขนาดใหญ่สุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า มม นะครับ ซึ่งใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ถ้าผมลองเทียบให้ดู นี่คือ ยี่สิบห้า มม นะครับ อันนี้ก็เป็น Olfa เหมือนกันรีวิวไปแล้วด้วยนะ ลองดูขนาดใบครับ สิบแปด มม ยี่สิบห้า มม นี่ต่างกันเยอะ ยี่สิบห้า นี่จะเป็นซีรีส์ H นะครับ ก็คือ Heavy Duty บางคนซีรีส์ H H อะไรวะ ซีรีส์ H นะครับ H ตัว H Hotel นะครับ ตัวโครงสร้างของมีดประกอบด้วยวัสดุ สาม ชนิดนะครับ โดยจะมีส่วนที่หุ้มด้านนอกที่เป็นตัว X แบบเนี้ยสีดำข้างนอกตรงนี้จะเป็นยางนะครับ ยางสังเคราะห์ ซึ่งถ้าใครแพ้ยางพาราหรือว่ายางธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะคันระคายเคืองนะ อันนี้ก็จะเป็นยางที่กันลื่นนะครับ มีลายกันลื่นบนสันด้านหน้าส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวด้ามก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัว X โค้งแบบนี้นะครับ มนๆแบบนี้ ทำให้คนถนัดขวาจับถนัดเลย แต่คนถนัดซ้ายอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะมีชื่อรหัสนะครับ แอล แปด เอ แอล คือ Auto Lock X Design ก็คือเป็นตัว X ที่ผมบอกนะครับ นี่คือสีดำส่วนที่เป็นยางกันลื่นมีทั้งด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้มีกันลื่นอีกอีกชั้นหนึ่งด้วย ส่วนด้ามด้านในที่เป็นพลาสติกสีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็เป็นพลาสติกน่าจะเป็นประเภท เอ บี เอส หรือเป็น High Impact Plastic ซึ่งจะมีความทนทานต่อการใช้งานคือบางทีเรากำนะครับ ออกแรงบีบหรือว่าแบบใช้งานเหลาอะไรอย่างเงี้ย หรือกรีดอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงการตก การถูกทับกระแทกอะไรก็ซับแรงกระแทกกระจายแรงกระแทกหรือว่าแรงกดไปได้ด้วย ซึ่งเขาก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับ วิธีผลิตก็คือใช้ตัวพลาสติกเนี่ย over mold นะครับหล่อติดกับตัวรางโปรไฟล์ด้านในซึ่งเป็น stainless steel นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือระบบล็อกที่เรียกว่า เอ แอล หรือว่า Auto Lock ซึ่งเมื่อใบมีดดันออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเราดันกลับเข้าอย่างนี้ตรงๆ มันจะไม่เข้านะครับ เหมือนมันล็อกอัตโนมัติ จะดันกลับได้เฉพาะเวลาที่เราดึงสวิตช์ถอยหลังเท่านั้นนะครับ ใบมีดจะถูกดึงกลับ โดยจะมี track เป็นฟันเฟืองข้างในนะครับ ทั้งด้านล่างและด้านบน ดันออกก็ smooth ดีนะครับ แล้วก็เลื่อนออก ส่วนด้านหน้าของตัวปลายคัตเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะออกแบบมาเป็น stainless steel ยื่นออกมา แล้วก็จะมีตัวประคองใบมีดทั้งด้านบนและด้านล่าง แล้วก็ด้านข้างด้วย ซึ่งเวลาเรากรีดตัดเนี่ย ใบมีดมันอาจจะมีการโยกสั่นนะครับ ตอนกรีดตอนเจาะอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้สวมใส่เครื่องป้องกันมือสายตานะครับ ป้องกันลูกตานะ ใส่แว่น แล้วก็ยืดออกมาน้อยๆนะครับ ไม่ใช่เยอะแบบนี้หรือว่าเยอะแบบนี้ไม่ควรนะครับ ไม่แนะนำเขาบอกให้ยืดออกมาแค่นิดหน่อย แล้วก็ใช้ปลายตรงนี้เท่านั้นนะครับ ในการใช้งานกรีด ส่วนการเปลี่ยนใบมีดแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆด้านท้าย ตรงท้ายนี่จะมีรู lanyard สำหรับร้อยสายล่ามกันหล่นนะครับ จากที่สูงในกรณีที่ทำงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการตกนะครับ หมายถึงอุปกรณ์ตกนะ ก็จะมีสายล่ามไว้นะครับ แล้วก็ท้ายตรงนี้ก็จะออกแบบมาเป็นด้ามที่ยื่นออกมา ซึ่งเป็นโครงสเตนเลสสตีลนะครับ ยื่นออกมาอีกทีเป็นการออกแบบมาให้สามารถใช้งัดลูกแม็กก็ได้นะ ถ้าเกิดใช้งานออฟฟิศหรือว่างัดหัวสกรูหัวตะปูเล็กๆนะครับเนี่ยนะตามรูปนะครับแบบนี้ ใช้เปิดฝาครอบนะครับสวิตช์ไฟนะครับ ใช้กรีดลังนะครับ เปิด packing ก็ได้ ใช้งัดหัวสกรูหรือว่าใช้ป้องกันหัวสกรูจมนะครับ ก็งัดขึ้นมาได้นะครับ นี่เป็นวิธีหักนะครับ ส่วนการเปลี่ยนนะครับ นี่ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ใช้งัดเนี่ยงัดฝากระป๋องสีอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนี้หางปลาเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะต่างกันกับตัวที่เป็น X Series ที่มันมียื่นออกมาเฉยๆนะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วก็ดูตรงนี้ก็ได้ถ้ามันเด้งมา การเปลี่ยนใบมีดก็คือดึงถอยหลังจนสุดนะครับ จนใบมีดถูกเลื่อนออกมา เราจะเห็นฮาร์ดแวร์ข้างในเป็นพลาสติกสีดำพร้อมกับตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นโลหะแทรกอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นสนิม ใบจะเป็นใบขนาด สิบแปด มม นะครับ สิบแปด Japan Olfa ก็สามารถจะหักใบมีดได้นะครับ ด้วยการใช้คีมหนีบหรือว่าใช้ตลับหักใบมีดที่มีมา ผมรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะ ก็ลอง ไปดูกันได้นะครับ นี่วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้ เวลาหักก็ใช้ ตลับนี่นะครับ มีหลายแบบเลยแหย่เข้าไปแล้วหักแม็กแค่นี้ก็จะเก็บใบมีดไว้ข้างในแล้วก็ปลอดภัยดี ก็เป็นมีดคัตเตอร์ใช้งานในออฟฟิศสำนักงานหรือว่ามีดคัตเตอร์ช่างนะครับ เป็นซีรีส์ นี่นะ ชื่อรหัสนะครับ แอล แปด เอ แอล นะครับ X Design สองสี่ศูนย์ Bravo นะครับ ก็เป็นมีดคัตเตอร์ที่น่าใช้งานนะครับสำหรับใครที่ทำงาน craft บ่อยๆนะครับ เราต้องเปิดฝากระป๋องสี paint อย่างเงี้ย รวมถึงบางคนก็ใช้งัดลูกแม็กอะไรตัวนี้ก็น่าใช้งานดีนะครับ สามร้อย บาทนะครับ ราคา pre-order แต่ถ้าเกิดซื้อราคาปกติ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทจาก Multi Edge นะครับ ลิงก์สั่งซื้อราคารายละเอียดสเปคของตัวมีดเล่มนี้ อยู่ใน description และ pin comment ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.